สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ มาพบกันในช่วงเย็นๆครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เกือบจะหกโมงแล้วเนาะเพื่อนเนาะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงนะครับ เอาชนะแคนาดาไปได้เนาะก็เล่นกันสนุกสนานนะครับ เล่นกันเต็มที่ เป็นสนามที่สองนะครับ แข่งกันที่ฟิลิปปินส์สนามแรกที่ตุรกี แล้วก็ยังจะมีฟุตบอลอีกเนาะเพื่อนๆก็ติดตามกันไปครับ เป็นกำลังใจ ทีนี้ก็วันนี้มาพูดคุยกัน ในเรื่องราวของขุนแผนเล็ก ไม่ค่อยได้พูดถึงขุนแผนเล็กเลยนะครับ วันนี้ขุนแผนเล็ก เอาชุดนี้มาให้เพื่อนๆได้เห็น ชุดนี้เป็นผงน้ำมันนะครับ เป็นผงน้ำมัน ไล่พิมพ์กันมาไล่พศกันมากับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ที่เป็น ผงน้ำมันของหลวงพ่อกวยนะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ติดตามของหลวงพ่อกวยก็จะรู้ว่าเขาจะมีสมเด็จหรืออื่นๆแล้วก็ยุคเกจิหลายๆ ท่านนะครับ มีผงผงน้ำมันด้วยนะครับ ผงนี้นะ ก็อยู่ใน ช่วงของวาระการสร้างก่อนปีหนึ่งห้านะครับ ก่อนปีหนึ่งห้า เพราะพิมพ์ยังไม่สวยยังไม่คมยังไม่ชัด หลายๆคนก็บอกว่าลองพิมพ์ ก็เรียกไปได้หมดนะครับ เรียกไปได้หมดดูนะครับ เขาก็จะมีเฉพาะหน้านะครับ ส่วนหลังนี่ก็ยังไม่มียันนะครับแต่ก็พยายามเอาเอายันมา มากด เดี๋ยวจะมาสันนิษฐานกันว่าเขาสร้างในช่วงวาระใดนะครับเพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยถ้าจะมองเห็นก็จะเห็นยันรางๆอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นยันรางๆอยู่ ยันห้านะครับ เป็นยันรางๆ ปกติก็จะเป็นยันห้าแล้วก็เขียนว่าวัดไร่วารี นะครับ ซึ่งองค์พระเนี่ย แต่ละองค์ สององค์ก็ไม่เหมือนกันร้อยองค์ก็ไม่เหมือนกันซากองค์นะครับเพื่อนๆนะครับ มีหนามีบาง เพราะว่าเพราะว่าเขา เขามีเฉพาะหน้านะครับ พิมพ์นี้นะเขามีเฉพาะหน้าส่วนหลังเนี่ยมาใช้บล็อกใหม่ มันก็เลยมีเล็กเป็นเล็กเป็นใหญ่เป็นขยักกันอยู่นะครับ เนี่ยบล็อกหลัง อันนี้อันนี้เป็นบล็อกหลัง อันนี้เป็นบล็อกหน้านะครับ มากด กดลงไปนะมันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะเกือบตลอดนะครับนะมองให้เห็นเป็น เป็นชั้นๆอยู่นะครับเป็นชั้นๆนะครับเพื่อนๆครับมองให้เห็นเป็นชั้นๆ ทุกด้านนะครับ อันไหนที่ กดติดกันดีมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันอันไหนที่มันยังคนละส่วนคนละโซนก็จะเป็นแยกปลีออกมาให้เห็นแบบนี้แสดงให้เห็นถึง ธรรมชาติของการสร้างนะครับ แบบนี้นะไม่ใช่ของโรงงานแน่นอนนะครับดูง่ายๆนะครับเพื่อนนะ เป็นลักษณะการทำวัดวัดสร้างก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ยิ่งชัดเจนนะครับนี่ หลังเขาก็จะคนละแบบ ละบล็อกนะครับเอามาใส่เพราะตัวเขาไม่มีนะครับตัวเขาเป็น เป็นหลังเรียบอยู่แล้วนะครับแต่ก็อยากจะให้มันเป็น เป็นมียันสักหน่อยเนี่ย ลักษณะอย่างนี้มันก็ไปอิงอันเดียวกันกับที่เป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับที่ว่าหน้าอันหนึ่งก็สามารถใช้ ใช้หลังอีกอันหนึ่งได้ หลังอันหนึ่งก็ใช้หน้าอีกอันหนึ่งได้นะครับผม นั่นแหละมันถ้าบล็อกก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้กันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปรากฏในหน้าหนึ่งเนี่ย อันเดียวกันหลังก็จะเป็นคนละอย่างกัน นี่นี่องค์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 ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนนี่เห็นไหมบางๆเลยนะครับ หนากว่ากันเยอะเห็นไหมครับนี่นะ นี่เลยนะครับ อันนี้บางชิบเลยนะครับนี่ เป็นผงน้ำมันนะครับผงน้ำมัน แล้วก็จะมีคราบพวกนี้คราบน้ำมันพระเจ้าตากคราบที่ทาในบล็อกดำๆแทบทุกองค์ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทั้งหน้าทั้งหลังก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำมันที่ทาไม่ให้ติดบล็อก นะครับติดกับบล็อกนะครับนี่นะ เป็นทุกองค์นะครับเป็นทุกองค์และบางองค์ เขาอาจจะมีเป็นพายเป็นพูดดันขึ้นมาก็เห็นอยู่นะครับประปราย นะครับเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อน นี่นะครับ แบบนี้เพื่อนๆเก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะครับสบายใจไทยแลนด์ นี่แบบนี้นะครับสวยครับสวย สวยเข้มด้วยพลังพุทธคุณนะครับ สวยตามวาระของเขาครับไม่ไม่ใช่สวยงามแบบ พุทธศิลป์ที่ คนชอบสวยแบบว่าเป็นพระสิบห้าอะไรอย่างนั้นนะ แต่เขาสวยคมในวาระของเขาการสร้างนี่พยายามจะมียัน เป็นผงน้ำมันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทีนี้มาดูนะครับ ผมเคยเอาพระในหลายๆวาระมาให้ดูอยู่ในขุนแผนเล็กเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เทียบเคียงอะไรกันมากมายนักนะครับ อย่างเช่นพระชุดนี้เนี่ยผมยังเก็บไว้เอาไว้ดูอยู่นะครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นสายแร่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะ เนี่ยเขาเป็นสายแร่นะครับจะเป็นแบบนี้สะท้อนแสงดูดูแสงตะเวนตะวันเนี่ย ก็ยิ่งจะเห็นชัดเจนเลยนะ อันนี้แสงไฟนะครับก็ยังเห็นเป็นคราบ แบบนี้อยู่ อันนี้เป็นเป็นสายแร่นะครับ สายแร่ทองแดง สายแร่ทองคำมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้เนื้อเนื้อว่านดอกทองนะ กลิ่นหอมมากนะครับ ผมเก็บในซีลแบบนี้นะครับ หลังเรียบครับไม่มีอะไร สวยงามเนื้อพายเยอะพายจัดมากนะครับ อันนี้เป็นอีกยุคหนึ่งวาระหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่มียัน ลึกแน่นอนนะครับ ลึกแน่นอนพศลึกแน่นอนนะครับ โน่นเลยนะครับสองพันห้าร้อยสามโน่นแหละย้อนเข้าไปโน่นแหละสองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหกนะครับ นี่นะครับยังไม่มีบอลยังไม่มียันนะครับ ใช้ยังใช้ยังเห็นลายมือกดอยู่เลยนะครับผม สุดยอดนะครับ หายากนะครับ ผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็พอให้ให้ให้ได้เห็นนะครับ แล้วก็ต่อมามันก็จะเป็นพวกนี้นะครับนี่พวกเนื้อเนื้อที่ที่ว่าผสมกันเบ็ดเสร็จแล้วค่อยมาขึ้นรูปนี่ก็จะเป็นเนื้อพวกนี้นะครับ ที่มีพลายผสมเป็นหลัก ขุนแผนเล็กครับ ไม่มียันนี่หน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้าหน้าเต็มหน้าใหญ่นะ เริ่มมีพุทธศิลป์สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามได้ดูเทียบเคียงนะก็จะเห็นพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ หน้าพวกนี้นะครับ สวย นั่งกุมารนะครับ นั่งกุมารนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปถ้าไปติดยึดกับพิมพ์โน้นนี้นั่นนี่เสร็จเลยนะครับ ไปไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ นี่หลังเรียบนะ แล้วก็มันก็จะมีทยอยต่อยุคกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นทุกเนื้อนะครับเพื่อนๆพิมพ์ที่เขาใช้ได้เขาก็จะมาใช้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวันนี้ก็เอามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทียบเคียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอไปเห็นมา อันนี้ก็จะมีบรรยุกของเนื้อดิน ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ เนี่ย แล้วก็ลงเคลือบด้วยยางนา เขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่นะ มันไม่สวยงามในส่วนของความอะไรอ่ะของพระ แต่ว่าเขามันสวยด้วยด้วยความเก่าครับ ความเป็นเสน่ห์ของเขาครับ หรือหรือพวกนี้นะครับ เนี่ยไล่พิมพ์กันมาเรื่อยนะครับเพื่อนๆนะ มันก็ใช้สังเกตนะครับ ตัวนี้จะมียันคล้ายๆกับองค์เมื่อสักครู่นี้เขานะ แล้วก็ไม่มีก็เอามากดก็มีนะครับ นี่นะครับ ยุคเคลือบยางนาเนี่ย เห็นไหมครับ เอามากดนะ กดให้เกิดยันเห็นไหมครับ เพื่อจะให้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ในยุคยางนาก็เป็นก็เหมือนกันนี่ครับ องค์จะเล็กจะใหญ่ทีเนี้ยมันจะมีองค์เล็กองค์ใหญ่หน้าเอามาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ อันนี้เคลือบยางนายังไม่มียันนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ อันนี้ผงน้ำมันนะเดี๋ยวก็มาดู เขาก็เริ่มจะมาเป็นสิบห้าแล้วดูนะครับดูดูดูการพัฒนาการของเขามันก็จะเริ่มมาเป็นสิบห้าเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ หลังเรียบ นะครับดูดูมวลสารนะครับเพื่อนๆจำมวลสารนี้ได้ไหม มวลสารที่มี พวกอันเนี้ยพวกมวลสารพวกนี้อยู่เนี่ยคงจะจำได้นะครับนี่นะที่มี อ่า อะไรนะสีผึ้ง น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแล้วก็อะไรต่างๆนี่ครับเนี่ยคงจะจำเนื้อพวกนี้ได้นะครับ รวมทั้งเนื้อที่เป็นเนื้อว่านยา นะครับ อ่า ต่อมาครับ ก็มาถึงยุคพวกนี้นะครับนี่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  นี่ครับ ดูนะครับดูพัฒนาการของเขาเนี่ยอันนี้จะมาเป็นหนึ่งห้านี่นี่หนึ่งห้านะครับ อันนี้หนึ่งห้านะครับ นี่เป็นหนึ่งห้าแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มียังไม่ใช่ยังเป็นเคลือบยางนาอยู่ แล้วก็จะมาเป็นอีกยุคหนึ่งยุคอันเล็กๆอันนี้ นี่ครับเป็นเนื้อยุคเนื้อขาว ยุคขาวนะครับเนื้อขาวใครยังไม่มีเก็บนะครับเนื้อขาวผงจินดามณี ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่นะครับผงจินดามณีผงพุทธคุณเนื้อขาวทั้งขุนแผนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเหมือนกันทุกประการนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ ชุดนี้จะหนาๆนะครับมวลสาร นี่ครับก่อนที่จะแปลเปลี่ยนพิมพ์ไป นะครับ อันนี้เอามาให้เพื่อนได้เห็นเทียบเคียงนะครับว่า เขาเขามีพัฒนาการหรือ อการสร้างเนี่ยเขาจะ หนึ่ง สอง สามมายังไงก็จะให้เห็นนะครับอันนี้จะเริ่มยันบัวนี่จะเริ่มสวยนะครับก็จะเข้ามาอีกสู่ยุคหนึ่ง นะครับ ดูตัวตัวพลายนะครับตัวพลายตัวเล็ก ผิวเล็กคมนะครับเห็นไหมครับ ก็จะไปเป็นหนึ่งห้าแล้วคราวนี้อันนี้อันนี้จะเป็นแบนใหญ่ๆนะครับเป็นแบนใหญ่ๆสั้นๆนะครับเสียนท่านจะโต เสียนท่านจะโตเหมือนกับผงน้ำมันเลยนะครับผงน้ำมันก็เสียนโตนะครับเห็นไหมครับ นี่ผงน้ำมันนี่เสียนโตมากเลยนะนี่นะครับ เนี่ยเสียนโตนะครับ ส่วนมาเป็นหนึ่งห้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มงามขึ้นนะครับจะเริ่มงามแล้วก็มี มีหน้ามีตาครับอ่าจะมีหน้ามีตาครับ นี่นะครับจะมีหน้ามีตาขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับนี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้านะครับก็จะมีหน้ามีตาสวยคมมาอย่างนี้นะครับความละเอียดในการ ทำพวกนี้นะครับ อยู่เฉยๆก็ตัดไปซะอย่างนั้นนะครับวิดีโอโอ้ เริ่มไปแล้วมั้งเนี่ยเริ่มมีอาการล่อแร่แล้วนะครับ นี่นะครับหนึ่งห้า นอกจากนี้ยังมีเนื้อดำนะครับก่อนที่จะเป็นหนึ่งห้ายังมีเนื้อดำนะครับเนื้อไผ่ดำหรือแม่เหล็กติดเนี่ยเนี่ยพวกนี้นะครับ แต่หน้าเขาจะเริ่มสวยไงนะครับนี่หน้าเขาจะเริ่มงามเริ่มสวยแล้วครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเป็นหนึ่งห้าพวกนี้นะครับมาเป็นหนึ่งห้าพวกนี้ที่มีหน้ามีตาสวยคมพวกนี้นะครับ หลังก็จะเป็นหลังยันที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นอูตั้งอูนอนนะครับอูอูอูลงมาเขาเรียกว่าอูตั้งนะครับ อูไปฝั่งนี้เขาเรียกอูนอนก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อขาวจินดามณีเนื้อแดงปูนกินหมากเนื้อชมพูสบู่เลือดอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยเนี่ยมันเชื่อมสำ รอยต่อกันอยู่นะครับเพื่อนๆถ้า ไม่เห็นก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับนี่นะ แต่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะเข้าใจในการสร้างนี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีตะกรุดไม่มีตะกรุดแล้วยุคต่อมาเขาก็จะเป็นตะกรุดแหละครับตะกรุดทองคำตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นมาเรื่อยๆนะครับ รวมทั้ง อันนี้อันนี้เป็นเนื้อเนื้ออีกชุดหนึ่งนะครับของขุนแผน เล็กสิบห้านะครับนี่ครับไผ่ดำ จะไปเร็วหน่อยนะครับตะกี้มันมีปัญหาตะกรุด สะดุดนะครับหยุดไปดื้อๆนะครับต้องต่อใหม่โอ้ต้องใช้แล้วเนี่ยผมต้องไปอัพใหม่นะครับ รวมทั้งที่เป็นพวกนี้นะครับ นะ ในชุดนี้เขามีเขามีทำอยู่ที่ วัดโพสัมพันธ์ด้วยนะครับเพื่อนนะ เขามีทำอยู่ที่วัดโพสัมพันธ์ด้วยนะครับ มีสร้างนะ พวกนี้นะครับ อ่ะค่อยๆศึกษากันไปนะครับวันนี้ก็เอามาให้เห็นนอกจากนี้ก็ยังมีพวกนี้อยู่แต่ก็ต้องดูนั้นเพื่อนนะ ที่ห่อทองห่ออะไรเนี่ยก็ต้องดูยันดูอะไรต่างๆดูโค้ดดูอะไรต่างๆนะครับ มันหลากหลายมากนะครับเพื่อนนะค่อยๆดูครับค่อยๆดูก็ยังไงก็ทักกันเข้ามาก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ รวมทั้งในชุดทองคำนะครับ ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะชุดทองคำก็มีอยู่นะครับชุดห่อทองคำนะครับตะกรุดทองคำเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้ก็สวยนะครับเห็นไหมครับชุดนี้สวยนะครับ ส่วนใครที่จะไปแยกพิมพ์นิยมก็ว่ากันไปนะครับก็ชอบแบบไหนศรัทธาแบบไหนก็ว่ากันไปแบบนั้น อย่างเช่นอันนี้นะก็เป็นนิยมนะครับตัวนี้นั่นเพื่อนนะครับ อันนี้ก็นิยมนะครับเป็นนิยมนิยมแต่เขาเนื้อเขาจะ ไอ้นั่นสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอาอีกชุดหนึ่งมาให้ดูนะครับแป๊บนึงเพื่อนครับ รวนแล้วครับระบบรวนแล้วน่าจะมีปัญหา โอเคนะครับก็เป็นขุนแผนพิมพ์เล็กไหนๆก็เอามาให้แล้วก็จะได้เห็น อ่าอย่างเช่นเช่นชุดนี้เขาก็จะเขาจะจะห่อทองเป็น อันนี้ก้นครกนะครับก้นครกก็จะห่อครึ่งหนึ่งแบบนี้ห่อทองแบบนี้ แบบนี้ก็มีนะครับเพื่อนค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะครับวันนี้ขุนแผนเล็ก นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับห่อทองครึ่งหนึ่ง นะ ก็ต้องดูว่าทองเขาเป็นทองแบบไหนทองแท้ไหมทองคำแท้หรือเปล่านะครับ นะ แล้วก็ ก็จะมีชุดที่ ที่ห่อทั้งองค์เดี๋ยวให้ดูห่อทั้งองค์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ หายหายไปแล้วครับนี่นี่นี่ห่อทั้งองค์นะครับห่อทองคำแท้ทั้งองค์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้ครอบครองนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็เก็บไว้พอได้ศึกษาครับเพื่อนๆครับผม สวยงาม ว่ากันว่าขุนแผนเล็กเขาไว้แจกสุภาพสตรีนะครับขุนแผน พิมพ์ใหญ่ก็เอาไว้แจกสุภาพบุรุษนะครับนะแจกสุภาพบุรุษ อันนี้ก็ ในคำบอกเล่า ต่อๆกันมานะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ที่ที่ห่อทองคำ ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับเก็บไว้อันตรายครับต้องเก็บไว้ อีกที่หนึ่งนะครับ ในชุดนี้นะครับ อ่าอันชุดนี้เป็นชุดพิเศษหน่อยนะครับ ห่อ ปิดด้วยตะกรุด ทองคำนะครับนี่แหละครับมันก็เป็นพัฒนาการมาอย่างนี้แหละครับเนี่ยนะ โอเคนะครับน่าจะพอเห็นภาพนะเพื่อนนะ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำก็จะมีตะกรุดทองคำด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างนี้ นะครับ แบบนี้แหละ โอเคนะครับจะไปเร็วหน่อยจะไปเร็วหน่อยไปเร็วหน่อย เดี๋ยวไม่หมดก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะ ให้อะไรยังไงก็ก็ทักมานะครับ อ่า อย่างเช่นอะไรเนาะเดี๋ยว มันจะมีอีกองค์ ขุนแผนพลายกุมารพิมพ์เล็กนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเพื่อนนะพิมพ์นิยม ผมว่านิยมก็นิยมไปนั่นแหละนะครับอาจจะอยู่ในกรอบอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นักนะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่ อีกองค์หนึ่งผมเอาไว้แล้วไหนแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวนะ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวย สวยที่เขาว่าชอบกันอ่ะอันนี้ก็เอาไว้อย่างดีนี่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 องค์นี้ องค์นี้ เซียนเขาชอบเซียนเขาชอบนะครับ นี่ นี่องค์นี้พิมพ์เล็กสวย ส่งงานประกวดได้เลยนะครับนี่นะมีโอกาส นี่นี่จุดจุดตรงนี้นะครับจุดจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นตรงนี้ เขาว่ามานะครับเขาว่ามานี่เส้นข้าง โอเคเดี๋ยวไม่ชี้ไม่ชี้ดีกว่าครับไม่ชี้ดีกว่าอันนี้อุตั้งนะครับนี่อุตั้งอุตั้งอุตั้งนะครับ อันนี้สวยงามนะครับสวยงามธรรมชาตินะครับเนื้อขาวจินดามณี อันนี้พิมพ์พิมพ์นิยมครับเพื่อนๆครับผมพิมพ์นิยมครับนี่นะครับ เขาว่านิยมก็นิยมตามนะครับ ชอบแบบไหนดีหมดครับศรัทธาเป็นที่ตั้งของเราเนาะ โอเคนะครับแล้วก็อีกพิมพ์นี้ก็เหมือนกันจับแรงไม่ได้นะ พิมพ์นี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สวยนะครับสวยไม่แพ้กันนะครับ นี่ งดงามนะครับงดงามงดงาม โอเคนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวไป นะครับวันนี้ก็มาพูดคุย ซึ่ง ตัวขุนแผนเล็กอันนี้นะครับเนื้อผงน้ำมันเนี่ยจะเป็นหนึ่ง หนึ่งพิมพ์นะครับหนึ่งชิ้นในรายการบุญนะครับเพื่อนๆผมแจ้ง ไว้อย่างนี้ก่อนเนาะจะ มีรายการบุญให้ร่วมบุญกันทำกัน นะครับอีกรอบอยู่นะครับก็แจ้งไว้จะมีชุดนี้แหละแล้วก็ชุดหนึ่งสามหนึ่งสี่แหละว่ากันไปนะครับโอเคครับวันนี้พูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงถ้าไม่ ยังไม่เคลียร์อะไรเดี๋ยวก็ว่ากันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ยังติดตามอยู่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมสะออนอุดรทีวีครับบุญรักษา บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ